หมากรุกไทย อี พี ที่ เก้าสิบสอง ครับ โคนขึ้นไป มาขึ้นไปยืน สู้กันด้วยม้าโยงขวา เปิดคลองเรือก่อน เรือกดม้าไว้ เบี้ยคู่ริมมากิน เม็ดแทงไล่โคน แทงอีก เอาเบี้ยออก กิน แทงต่อ ไม่กิน ไม่กินเรากิน เม็ดเราขาดอยู่นะครับ กินเปิด ตอนนี้ต้อง หลบเม็ดแล้ว ทำลายหน้าเบี้ย ไม่กิน ไม่กินเรากิน แทงอีก ไม่กินนะครับ กินมาเขาลงมาลุก กินเข้าไป เข้าไปต่อโคน เปิดพื้นที่ให้หมด มาไปจับกินโคน กินลุก กด ให้เขาหลบขุน ไม่หลบ ต่อเรือออกกิน โคนเข้าไป กดไว้ ลุกมา อ้าวแบบนี้เสียโคนฟรี เม็ดกับโคนก็ผูกกันนะลุก เม็ดกินม้าไม่ได้นะเรือขาด โคนตามเข้าไป อ่าอย่างนี้ ขุนอยู่ตาอับแล้ว ลุก ม้าปิดได้อย่างเดียว เกมที่สองครับ เปิดเบี้ย แทงสูงมา ม้าขึ้นไป กินตัวนี้มาเรากินตัวนี้ กิน จับกินม้า เอาโคนผูกม้าไว้เดี๋ยวกินสองครับ ไม่ให้กินสองเอาโคนมาผูก แทงไล่โคนไป กินสองแล้วลุก กิน อืมกินลุกก่อนลุก เม็ดขึ้นไป อ้าว อย่างนี้เสียสองเบี้ยนะ กิน ก็ต้องเสียเบี้ยฟรีสองตัว ลุก ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ลุก เบี้ยกันไป ม้ามาเราก็ เตรียมมาม้าไปลุก จะลุกกินเรือ ลุกไว้ก่อน ขุนขึ้นไป ลุก กินม้า ก็ชวนแลกม้า กิน ลุก จะกินเบี้ยเรา เอาโคนไปผูก ลุก ไหน ลุกมากินเรือ เรือไม่มีตาไปนะ ก็ต้องรีบหลบเรือแล้ว เดี๋ยวเม็ดจะไปเสียบกิน หลบเรือออกมา ลุก ลุกเข้าไปอีกที กินเบี้ย ต่อโคน ไม่ต่อนะครับ ลุก ขุนเข้าไป เดี๋ยวแทงลุกไอ้แทงไล่โคน เอาเรือมาลุกก่อน กินโคน โคนมาต่อ กิน ลุก เขาต้องหลบไปข้างเรือเขาอ่าหลบผิดนะครับงี้ลุก พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ